ผมนี่คันมือแล้วฮะ ลูกตามึงเอาแค่ไหนเนี่ยกูมีแค่นี้
มึงไม่ต้องเสยก็เหนียงมาแล้วอะ
อย่าหยุด ยังไม่พอใจ เฮ้ยเฮียตกใจ
<laughs> มันจะไม่มีใครจ้างหนูอีกแล้วนะต่อไปนี้ <laughs> เย้
เย้
สวัสดีค่ะ ลูกตาลค่ะ
สวัสดีค่ะ กั้นค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมา live battle กันนะคะ
ใช่เลยกับศึกแบทเทิลโปรตามใจจาก dtac เติมเงิน คือไอโปรตามใจเนี่ย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าตามใจ คือทุกคนสามารถเลือกได้เลย เลือกวันได้เลย เลือกเน็ต เลือกโทรได้ตามใจชอบ คุ้มเวอร์ดีเวอร์ เพราะว่ายิ่งเลือกเยอะ ก็ยิ่งได้ส่วนลดเยอะ จะมีเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าโปรที่เราเลือกเนี่ยมันได้กี่เปอร์เซ็นต์
ในไลฟ์นี้นะเราก็จะมาทำการ live battle กัน ซึ่งเราจะมาเลือกโปรตามใจ ซึ่งเราก็จะได้โจทย์ไม่เหมือนกัน เอ้ยได้โจทย์เหมือนกันสิ
มัน battle กันมันก็ต้องโจทย์เหมือนกันดิ
ได้โจทย์เหมือนกันแล้วเราก็ต้องทำให้ได้ตามโจทย์นั้น แล้วก็เรามาดูว่าใครแพ้ใครชนะนะคะ
ย่าแต่คนแพ้ก็ต้องมีบทลงโทษนะจ๊ะลูกตาลเตรียมใจไว้ด้วย
กูชนะแน่นอนกั้ง
กล้าพูด
เดี๋ยวรู้เลย
โจทย์ข้อที่1กดยังไงก็ได้ให้ได้ส่วนลด 40% ใครไวกว่าชนะไปเลย มา 1 2 ไป
ได้เลยกั้งแป๊บหนึ่งกูขอก่อน ไอ้เหี้ย 40% ใช่ไหม
นี่ ได้แล้วนะคะทุกคนนี่เลย คุณไม่ทันแล้วคุณมัวแต่กดอยู่นั่นแหละ ลูกตาลแหกตาดูเร็วๆลูกตาลยังอีกเหรอ
ได้แล้วเหรอ ได้จริงเหรอทำไมมึงเร็วจังอ่ะ
บทลงโทษที่1เต้นให้ตลกที่สุดแบบที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นมาก่อน ทำไงก็ได้ให้กูขำ
ได้ยินเพลงกูปะ เดี๋ยวก่อนเพลงมันยังไม่พีค อะถ้ากั้ง
ไปอย่าหยุดอย่าหยุดยังไม่พอใจ <laughs> ตบมือลูกตาลไปรีหน่อยค่ะ
มึงไม่ขำได้ไหมพี่ข้างนอกคือนั่งขำแล้ว
I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it slow. Girl, let me rock you, rock you like a rodeo. It's gonna be a bumpy.